ฮะ
บ่เห็น
ไม่เห็นเลยมื้อนี้
ครับ
บ่บับบับแวบๆเลยบ่
ครับครับใจครับ
เห็นก็สร้างดอก เพราะเป็นหยัง เห็นหรือว่าเห็นกติ
แจ้งแจ้ง
เออ บ่เห็นแต่แจ้งอยู่เออ บ่เห็นก็บ่เห็น ตัดสินเป็นได้แล้วนี่
เก่าครับ
คือเก่า รับว่าอันเป็นกินก็เลย แจ้งแจ้งบ่
แจ้งคือไฟคือไฟอ่อนนี่
แจ้ง
ตีสั่นละมื้อนี้
เออ
การตื่นมันนั่นเอาน้ำโค้กมาสองขวดมันสิมาขอยาแค่มาหน้าค่ะ
เออ เอาลดแล้ว
เอาขวด
ผู้ใด จะร่วมเป็นไง บ่โดนกระซังเห็นแล้วก็ดับรับไปเลยหั่นนั่นบ่ เห็นพระก่อนหรือเห็นแสงก่อน ก็เป็นปกติก็รักษาอารมณ์ได้ดีอยู่เด้ครับ ข้อสำคัญ เป็นพระนอนซ้ำ โอ้ได้การได้การ ข้อสำคัญก็คือให้รักษาอารมณ์ปกติในแต่ละมื้อนั่นนะ คำว่าปกติคือให้คิดถึงพระ หรือคำภาวนาก็ได้ สวดมนต์บทนมัตถุนั่นก็ได้เอิ้นว่ารักษาอารมณ์อันเป็นกุศลอันเป็นปกติไว้ เวลามา เวลาเฮาเข้ามาสู่การปฏิบัติมันเร็ว ถือว่าเร็วได้ซ้ำๆสิ่งที่เฮ็ดได้มันบ่แม่นธรรมดาเด้ ถือว่าเขาเจ้าสิสงบลงได้มันพอแห้งเด้มันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นเด้ นั่งฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่หั่น คุ้มให้มันสงบมันบ่สงบดอก ถ้าบ่ทำความสงบจากอุปกิเลสจากความคิดอยากได้อยากดีอยากนี้อยากเป็น เครียดแค้นนั่นนี่ จากแต่ละมือแต่ละมือคุณควบคุมมันไว้ตั้งแต่ ตื่นขึ้น จนว่าเท่ามาเดียวนี้แหละ ตัวนั้นตั้งหากเด้ตัวมันสิ ได้มากคอยร่วมลงร่วมลง ได้เร็วก็เร็วเพราะว่าเฮาคิดถึงตัวนั้นต่างหาก ไหลมาไหลมา มันบ่เข้าไปยึดเอาตัวนั้นยึดเอาตัวนี้ปรุงแต่งสร้างคนนั้นเครียดผู้นี้หักผู้นี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้พูดมันสงบมาตาพูดแล้ว บัดนี้พวกนั้น ออกจากนี้ไปปั๊บนี่ก็คิดเรื่องใหม่เลยบ่เกี่ยวกับพระบ่เกี่ยวกับธรรมจังซี่ บาดสิมาเฮ็ดแต่มันนั่งเอาบาดเดียวมันสงบเลยมันบ่สงบเด้มันต้องเลี้ยงไว้เรื่อยๆเลี้ยง ก็คือเอาคำบริกรรมเลี้ยงมั่งนึกถึงภาพพระเลี้ยงใจเจ้าของไว้มั่ง จังซี่ จะเรียกว่าเป็นปกติ มันคิดฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วสิมานั่งเอาทำนั่งเอาปั๊บแล้วอยากเห็นนั่นเห็นนี่เลยมันบ่เป็น ยิ่งปรุงแต่งให้เป็นหั่งบ่เป็นครับ อยากสงบบ่สงบอยากเห็นบ่เห็นอยากเป็นบ่เป็นดอก คุณเฮาต้องรู้จักวิธีเลี้ยงใจเจ้าของมันได้ เลี้ยง เอาธรรมะเลี้ยง เว้ารวมๆเว้าธรรมะเลี้ยง เอาคำบริกรรม ภาวนานั่นแหละเลี้ยงไว้ นึกถึงภาพพระเลี้ยงไว้ ถ้าสิคิดก็คิดถึงอริยสัจสี่คิดถึงทุกข์ของเจ้าของเองคิดถึงสาเหตุแห่งทุกข์ของเจ้าของเอง คิดถึงทางดับทุกข์ของเจ้าของเอง แล้วก็คิดถึงว่า ตายยังแบบกูไปนิพพานของเจ้าของเองนิโรธ นี่คิดอยู่จังซี่วนไปวนมาอยู่จังซี่ มันก็เร็วของมันเอง เพราะว่าบ่ต้องมาบังคับมันได้บัดเพราะว่าเฮาค่อยๆเลี้ยงไว้ เอาอาหารให้มันกินคือธรรมะเอิ้นว่าวิหารธรรม เป็นเครื่องอยู่ให้มันอยู่สะก่อน แต่ละมื้อแต่ละเว้นเลี้ยงไว้อ่อนๆจังสั้นแหละ บัดนี้จังมาคอยร่วมลงมันก็ได้ง่ายได้เร็วกว่ากัน แค่สามสิบนาทีมันสั่นๆหนึ่งเด้นี่ พระเจ้านั่งภาวนาแต่ละองค์นั่นนะ นั่ง ตลอดแจ้งตลอดแจ้งนั่นบ่สงบเลยก็มีเด้เขาเจ้าหังนั่งอยู่หั่นแหละ อดเอาทนเอาหู้อยู่ว่าบ่สงบ บางทีก็คุ้มมึงคือบ่สงบอยู่หั่นแหละทั้งห้องได้เจ้าของ นั่งคุ้มอยู่หั่นนั่งนั่งเที่ยงเที่ยงเลยล่ะทีลี่อยู่ซั่นล่ะ พุทธทางความคิดจากอยู่ไสแน่ พุทธไปเรื่องนั่นไปเรื่องนี้ นั่งเที่ยงขมออยู่หั่งบ่แม่นเออมันสงบนอก แต่ว่าก็บ่แม่นได้ว่าบ่ได้ ได้ความอดทน อดทนนั่ง ได้ความเพียรได้รู้จักความรู้สึกเจ็บปวดมองหันมองนี้ มาผ่าน ใน เวทนาอันเป็นความเจ็บปวดมั่ง เวทนาอันเป็นความสุขมั่งก็แล้วแต่ อันเป็นความบ่เจ็บปวดนั่นแหละ บ่ได้อย่างหนึ่งมันก็ได้อย่างหนึ่งเด้บ่แม่นว่าสิเอาแต่ โตนั่นจุดหมายนั่นเด้ แล้วก็ สิ่งสำคัญสูงสุดคือได้ปัญญา ความเพียรนั่นแหละเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญานั่น ศรัทธาเฮามันมีอยู่แล้วล่ะมันจังมา ศรัทธามันมีอยู่แล้ว มาอดมาทนเอามันก็เลยคำว่าปัญญาคือรู้ผิดถูกแก้ไขในตัวเจ้าของเด้ นั่นแหละมันสิรู้ในตัวเจ้าของเอง จึงบอกว่าให้พยายามเอาธรรมะเลี้ยงไว้เลี้ยงความคิด เลี้ยงไว้ อย่าให้มันออกไปทางสร้างผู้นั้นเครียดผู้นี้นะ ตัวสำคัญตัวนี้ตัวนี้เร็วมาก พอเราคิดปั๊บศูนย์ใจเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นบักแห้งๆหมดเลย ทั้งทั้งที่เรื่องผ่านมาสามปีละ เป็นอีหลี เป็นสั้นมันสิปรุงแต่งใครกูเห็นจังสั้นซะใครกูเห็นจังสี่เพลินนันทีราคะพวกนี้เพลินเพลินเพลินบ่ฮู้ได้ว่าเจ้าของเพลินหั่น นั่นแหละจึงว่านันทิราคะ สหคตาตัตระตตาพินันพินีเสยยะถีทังบลูโตได้กัน เออบลูโตว่าเจ้าของกำลังเพลินในเรื่องนั้นนั่นเมามั่นไปเรื่อยเด้บ่ฮู้เมื่อ จึงเป็นเหตุให้เกิดภวตัณหาวิภวตัณหานั่นแหละ สิถามไผอีกล่ะ ท่านไปทั้งนั้นยิ้มรัดไว้แล้วโอ้ยอย่าถาม โอ้ยถามกูสนอเลย ยายตุ้ยไปไหนยายตุ้ย
ไปเห็นนอน
โอ้ยพ่อไปเผาถิ่มมาได้เจ้าหั่นนะ แต่อยากนอน ยายเกี่ยวพัฒนาขึ้นหรือพัฒนาลงเลยนี่
ก็มีแน่แวบๆเดี๋ยว
เออว่าว่าแบบแบบยังไข่อยู่เด้ ยังไข่เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌาน
ตั้งใจใส่แล้วก็ก็ยังหายไปปั๊บโหลดนะคะ
อันที่แวบมาแล้วเขาตั้งใจใส่นั่นบ่
เนี่ย
หายซ้ำ นั่นแหละมันสิไปหาเหตุผลตัวนั้นล่ะต้องอยู่ซื่อๆ คำว่าหาเหตุผลคืออย่าไปว่ามันคือหยังนอ มันเป็นอีหยังนอมันแม่นหยังนอแม่นบ่ นั่นละเอิ้นว่าหาเหตุผล เอิ้นว่าพวกเจ้าเขา ตั้งใจใส่เจ้าสิพิจารณาว่ามันคือหยัง นั่นละหาบ่ต้องหาพวกนี้บ่มีเหตุผลออกมาซะก่อนจังจัง จังพิจารณาเอาเด้อ ถ้ามันลอยองลงมากก็เสยโลดคือคือบ่หัวซ่ามันหังเห็นหลาย บ่สนใจหังมาหลายแนวหมู่นี้ คำว่ามาหลายจักหยังแน่ล่ะสิมาสิเป็นภาพพระพุทธเจ้าสิเป็นพระสงฆ์สิเป็นเรื่องพิสดารแปลกๆแล้วแต่มันสิเป็นไปฉะนั้นอย่าไปสนใจมัน ออกมาซะก่อนจังมา จังมานึกเอา จังว่ามันเป็นหยังนอจังมาว่าพี่นั่งนั่งธรรมดาเฮานี่ มันนั่งสิมีข้อสรุปให้ดอก จะไปหาเหตุผลในหันนั้นมันพาออกเห็นบ่ออกซ้ำ ไปใส่ซ้ำหลัก บัดนี้กลุ่มอยากหาอยากให้มันเป็นเพราะเป็นซ้ำ จังสั้นล่ะ ถ้าอยากสงบเร็วนะต้องพยายามเลี้ยงไว้ เอาธรรมะเลี้ยงไว้แต่ละมื้อถ้าตื่นขึ้น โดยคำบริกรรมมั่งโดยบทสวดมนต์กำกับใจมั่งภาวนา คำนั้นคำนี้ก็แล้วแต่ถ้าพิจารณากับพิจารณาถูกเจ้าของ เจ็บไข้ได้ป่วยจักเทื่อก็นับว่าได้ ร้อนหนาวแบบใดแบบใดก็เกิด ให้มันเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตของเจ้าของเองนะนิพพิทาญาณแปลว่าเกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดบ่ยินดีอีกแล้วในภพนี้นี่ไปจังซี่นะบ่แม่นเบื่อแบบโลกโลกเด้ โลกเขาเบื่อกันยางถืบเฮือนต่ำต่ำฟาดนั่นฟาดนี่กระแทกกระทันแดกดันกันนั่นนะเบื่อบ่ได้ดังใจคือเจ้าเบื่อยาคาจุยนั่นแหละ เบื่อแห้งแต่ว่าหังบ่แม่นว่าเบื่อแบบบ่อยากมาเกิดเด้เบื่อมันบ่ได้ดังใจ นั่นแหละเบื่อเบื่อเบื่อนั่นน่ะมันเบื่อบ่ได้ดังใจเด้นั่นน่ะ เห็นว่าล่ะ นั่นแหละ โลกแก้โลกบ่ได้ โลกก็คือผู้ปกผู้พร่องอยู่ในตัณหาตัณหากับตัณหาแก้กันบ่ได้ความอยากกับความอยากนั่นแหละแก้กันบ่ได้ดอก อยากกับอยากไผอยากมั่นเห็นแก่ตัวไผของมัน ก็ฆ่ากันนั่นไปตั้งหันเกิดเป็นทุกข์โทษติดในหัวใจไปคือเก่า ฉะนั้น จะต้องเอาธรรมคือสิ่งที่อยู่เหนือโลกแก้ปัญหาโลกจึงแก้ได้ เนาะพอเมื่อ
สาธุ ของการทำสั่นมีได้สายพุทธบุญน้ำมันน้ำลอยนึงครับผม
สาธุ